สวัสดีครับคุณผู้ชม Legend Fight ตำนานมวยไทยในเวทีโลกคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านไปชมไฟต์การชกนะครับ ยอดมวยไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆซึ่งเคยพบกับยอดมวยนะครับมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับอย่างฮิโรกิชิชิโดะคนนี้นะครับเคยพ่ายแพ้ให้กับบัวขาวสมัยปีที่บัวขาวได้แชมป์ เค วัน นะครับปี สองพันหก นะฮะนี่นะครับ สมัยนั้นโดนบัวขาวน็อกไปในต้นยกที่หนึ่งนะครับ ด้วยความพ่ายแพ้ครั้งนั้นนะครับต่อหน้าแฟนๆฮิโรกิชิชิโดะก็ได้มาฝึกนะครับวิชาการชกมวยชุดบ็อกซิ่งนะครับแล้วก็ไฟต์นี้นะครับ กลับมานะครับให้หลังนะครับสี่ปีคือปี สองพันสิบ หรือประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะฮะหรือประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วคนนี้นะครับฮิโรกิชิชิโดะ มาในกติกามวยชุดบ็อกซิ่งในรายการ S Club นะฮะปี สองพันสิบ เป็นรายการมวยชุดบ็อกซิ่งซึ่งบัวขาวก็ได้เข้าร่วมรายการนะฮะ นี่นะครับชุดบ็อกซิ่งฮิโรกิชิชิโดะสี่ปีให้หลังฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับเพื่อที่จะ แก้แค้นกับบัวขาวปอประมุขนะฮะ กติกาชุดบ็อกซิ่งนี่ก็คือสามารถที่จะจับทุ่มได้แล้วก็ล็อกแขนล็อกตัวได้นะครับในขณะที่ยืนถือว่าเป็นกติกาที่มวยไทยต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะครับแต่บัวขาวก็ไม่กลัวนะฮะยกที่หนึ่งขึ้นมานะครับบัวขาวเนี่ยนะครับ เพลงเข่าออกได้เต็มที่นะครับยกเว้นการใช้ศอก ฮิโรกินี่ก็ฝึกซ้อมมาดีนะครับ โอ้โหแล้วก็จังหวะนี้นะครับนี่นะครับสามารถที่จะจับทุ่มได้นะฮะล็อกตัวขณะที่ยืนได้ เขาในมุมน้ำเงินกางเกงมวยไทยเนี่ยอืมมีเข่าไปแบบนี้นี่นะครับพยายามไล่แขนที่จะนี่นะครับพยายามจะจับทุ่มนะฮะแต่ความแข็งแกร่งของบัวขาวก็มีมากพอนะครับที่ฮิโรกิทำไม่ได้แล้วก็จังหวะนี้นี่พยายามล็อกแขนนะครับล็อกแขนจริงๆนะฮะฮิโรกิ เพราะว่ากติกานี่คือเอื้อนะครับล็อกแขนล็อกตัวล็อก ได้หมดนะฮะในขณะที่โอ้โหแล้วก็นี่ครับ เตะและคิกแบบนี้แล้วก็กระโดดเข้าหาบัวขาวบัวขาวไม่ให้เข้าใกล้นะครับแล้วก็นี่นะครับล็อกแขนบัวขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับพยายามบัวขาวความแข็งแกร่งนี่นะครับเจอเข่าไปแบบนี้ครับฮิโรกิว่ายังไงครับจังหวะนี้ ฮิโรกิก็ไม่ย่อท้อนะครับ กติกาที่ตัวเองโอ้แล้วก็โดนนะครับบัวขาวก้านคอร่วงลงไปเลยนะครับ นี่นะครับฮิโรกิ ก็เจออาวุธมวยไทยไปนะครับการคอสวยงามขวาสูงของบัวขาว ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าสู้ในกติกาแบบ ปล้ำแบบนี้นะฮะโอ้โหแล้วนี่นะครับ พยายามนะฮิโรกิชิชิโดะ บัวขาวก็มีอาวุธหนักๆไปนะครับจังหวะนี้จับทุ่มคืนเลยนะครับความแข็งแกร่งนะฮะสมัยนั้นสิบสองปีที่แล้วบัวขาวในวัยยี่สิบแปดปีนะครับสมัยนั้นโอ้โหแล้วก็ขวาขวาสูงไปทีนึงนะครับไม่ร่วงนะครับฮิโรกิชิชิโดะว่ายังไงครับหมัดหนึ่งสองของฮิโรกินี่นะครับพยายามล็อกแขนนะครับ บัวขาวก็แข็งอยู่นะครับดึงไม่ลงดึงไม่ลงแล้วก็จะหมดยกแล้วนะครับฮิโรกินี่นะครับทำอะไรบัวขาวไม่ได้ก็เจ็บใจตัวเองนะฮะ นะครับเสียใจเลยนะครับฮิโรกิ นี่นะครับ แล้วก็เป็นบัวขาวนะครับที่ชนะแล้วก็ได้แชมป์เลยนะครับ ในรายการชุดบ็อกซิ่งปี สองพันสิบ นะฮะของญี่ปุ่นเลยนะครับ แม้จะตั้งกติกามาใหม่แค่ไหนนะครับ บัวขาวความแข็งแกร่ง แล้วก็พลังอาวุธที่หนักแน่นของมวยไทยนะครับ สู้ได้เสมอนะฮะ นี่นะครับก็เสียใจนะครับฮิโรกิ ชิชิโดะ